วันนี้ขอเสนอตอนได้หมูกรอบแดงง่ายๆ ให้เสียงภาษาไทยโดย Kapjor
Kapjor อะอะอะแอม สวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม Kapjor ครับ วันนี้พวกเกม Happy Hog หรือว่า Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ อี พี ที่สิบสองแล้วนะครับเพื่อนๆเออแจกแบบไม่มีกักอะใครเป็นเพื่อนกับ Kapjor ในเกมนะครับขโมยไปเลยเออ แน่ ก่อนไปดูกันนะครับว่า Kapjor แจกหมูอะไรบ้างอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kapjor ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของ Kapjor ที่ Kapjor ลงนะครับเออ ไม่ว่าจะเป็นหมูทองอาราม หมูกรอบแดงหมูกรอบส้มหมูพ่อพันธุ์หมูแม่พันธุ์หมูกรอบม่วงอะไรเงี้ย เห็นให้ขโมยปุ๊บก็ขโมยไปเลยครับ Kapjor ให้เออ ขออย่างเดียวนะห้ามวางยา Kapjor เลยเออ Kapjor ไว้ขุนน้ำหนักหมู เออมันจะได้มีการทดลองให้เพื่อนๆดูว่าตัวนี้มันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เออถ้าไม่มีไม่มีหมูน้ำหนักเนี่ยเอาไปแปรรูปอะ Kapjor ไม่มีเหรียญไปแปรรูปเออเข้าใจด้วยเนาะ ยู ไอ ดี อยู่ใต้คลิปนะครับถ้าอยากให้ Kapjor รับอะ ทักเฟซมาเลยเออ ยู ไอ ดี เนี่ย add มาก่อนได้เลยแล้วก็ทักเฟซ Kapjor มานะครับ มามามา เมื่อกี้ test ระบบเฉยๆเออ มันไม่ขึ้นไงเมื่อกี้มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนข้างบนเดี๋ยวผม refresh แป๊บหนึ่ง โอเคมา มาเริ่มกันครับ นี่มีคนขโมยไปแล้วสองคน test test ระบบ test ระบบ มาเอาจริงแล้วครับมา วันนี้นะครับ Kapjor มีแจกหมูอีกนะ เออ แต่ว่า Kapjor จะบอกเวลาแต่ไม่ใช่เวลาเดิมแล้ววันเนี้ย Kapjor จะบอกเวลาในช่วงในคลิปคลิปเนี่ยแหละ ห้ามกอไปนะครับถ้ากอไปแล้วก็ จะไม่รู้ว่า Kapjor แจกกี่โมงเออ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มนี่ Kapjor จะรับทีละตัวนะ เพราะว่าอะไรทำไมไม่รับทีเดียวเยอะๆเพราะว่า เดี๋ยวมีคนหวังดีประสงค์ร้ายเนี่ยมาให้อาหาร Kapjor เออมาเริ่มที่หมูปักเป้าครับ iOS ขอบคุณครับ เออนี่ไปไวครับ iOS อีกแล้วครับส่งหมูแพนด้ามาให้ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับต่อไป รอเพื่อนๆขโมยก่อน โอเคต่อไปครับคุณซีเกมครับส่งหัวหน้าชนเผ่ามาให้ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับต่อไป คุณอนิวัฒน์นะครับส่งหัวหน้าชนเผ่ามาให้ขอบคุณมากๆเลยครับปล่อยให้เพื่อนๆขโมยกันเนาะ ไปไปไป อุ้ยคุณพรทิพย์ ส่งหมูกระต่ายมาให้หมูกระต่ายกรอบแดง เออไม่มีกั๊กครับลงไปเลยนี่ตัวนี้ หมูกระต่ายดวงจันทร์เออขอบคุณมากนะครับ ขโมยไปเลยโอ้โหยังไวครับหมูอย่างนี้ ใครไวใครได้ครับบอกเลย เออ ถึงไหนแล้วนะ คุณพรทิพย์ไปแล้วคุณอนิวัฒน์ส่งหมูหัวหน้าชนเผ่ามาให้ขอบคุณมากๆครับ รับเรียบร้อย ต่อไปครับต่อไป คุณปาแมนโอ้ส่งหมูโจรสลัดมาให้ขอบคุณมากๆเลยครับ ไปครับเพื่อนๆขโมยกันไปเลย ต่อไปครับต่อไปคุณมิกเซอร์ส่งหมูกล้วยมาให้ขอบคุณมากๆเลยครับ โคตรมันเลยอะ โอ้โหคนแจกก็มันครับคนขโมยก็น่าจะมันแหละเออน่าจะนะ ขอบคุณคุณป่าเฟิร์สนะครับส่งหมูมัมมี่มาให้ รับเรียบร้อยเออ ต่อต่อคุณนี่ป่าเฟิร์สอีกโอ้คุณป่าเฟิร์สส่งสองตัวติดเลย วัวทองครับขอบคุณมากครับรับเรียบร้อย ให้เพื่อนๆขโมยกันไปเลย เออ ไปครับคุณบังบูครับส่งหมูยูนิคอร์นมาให้ ขอบคุณมากครับ อู้อู้อู้คุณบังบูส่งสามตัวติดเลยนะขอบคุณมากครับ ส่งกระต่ายมาให้ด้วยไปไปไปต่อยาวๆยาวๆ ส่งหมูกล้วยมาให้ด้วยโอ้โห จัดไปครับเพื่อนๆขโมยกันไปเลย ใครอยากได้อยากได้ตัวไหนเอาไปเลย โอเคโอเคโอเคไปหมูกล้วย ขอบคุณมากครับต่อไปครับ คุณชัยพล ส่งยูนิคอร์นมาให้ ขอบคุณมากครับรับเรียบร้อย อันนี้แจกไปแล้วนะนี่คุณชัยพลส่งหมูลูกเจี๊ยบมาให้อีกโอ้โห โอ้โหต่อเนื่องครับวงบัวทองครับ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ ต่อครับต่อ เฮ้ยยังไม่หมดนี่หมูบูมบ็อกคุณชัยพลขอบคุณมากครับรับเรียบร้อย มามาเดี๋ยวผมรับ เดี๋ยวผมรับเดี๋ยวผมรับ เดี๋ยวเราผมรับ เดี๋ยวข้ามไปตัวอื่นก่อนเออ เดี๋ยวจะไม่มีกิมมิค เอาไงดีเอาไงดีนุ้ย iOS นี่มีคนหวังดีมาส่งมาให้ผมขอบคุณมากครับหมูกรอบแดงเดี๋ยวนี้ผมแจกอีก เออหมูกรอบแดงเนี่ย โอเคโอเค เอาไงดีนะ บูมบ็อกลงเลยกว่ามั้ง นะ ไม่ต้องถ่ายคลิปแล้วเอาลงไปเลยบูมบ็อกบูมบ็อก คิดก่อนคิดก่อนอันไหนวะอยู่ไหนวะ เจอคุณชัยพลอยู่ไหนนะส่งมาให้ นี่เจอแล้วรับครับไปนี่ตัวนี้เอาไปเลยครับ ขโมยขโมยไปเลย ปราบหายไปแล้วโคตรไวเออ มาต่อต่อต่อเฮ้ย ส่งคำขอที่เกินอ้อ มามามา ต่อไปเป็นตัวอะไรดี บูมบ็อกไปแล้ว เออนี่ Apple iOS ต่อครับอือหือ หมูกรอบแดงครับพี่ๆน้องๆ ไปครับ ขโมยไป หมูยูนิคอร์น โบแดงไปแล้วนี่ขโมยจริงแจกจริงครับพี่ๆน้องๆเออมีอะไรให้หมดอ่ะไม่มีกักไม่มีหมกไม่มีเม็ดอ่ะเออขอบคุณคุณพีรพัฒน์ด้วยนะครับ ส่งหมูวัวทองมาให้นี่มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเออ เอาไงดีนะ แจกเลยดีเปล่าอ่ะเพื่อนๆไปครับคุณเลอซันเลอซันเออ ไปไป คุณอดิศักดิ์นะครับส่งหมูมามี่มาให้ขอบคุณมากครับเออ มาผมจะบอกเวลาแล้ววันนี้ผมจะแจกกี่โมงขอบคุณชีวิตของกูเรื่องของกูชีวิตของกูมันก็เรื่องของกูเออหมูมัมมี่ขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับผมจะแจกเวลา สามทุ่ม เออ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์มาขโมยหมูได้เลยขอบคุณมากขอบคุณใบเฟิร์น คุณอดิศักดิ์ส่งหมูโจรสลัดมาให้ขอบคุณมากครับรับเรียบร้อยให้เพื่อนๆมาขโมยกัน คุณฟิลแสนดี ส่งหมูโมโหมาให้ขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับสามทุ่มยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์เออมาขโมยกัน เออฟิลแสนดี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  ส่งหมูซอมบี้มาให้ขอบคุณมากครับขโมยกันไปครับขโมยกันไปเออ ไปไป ขโมยกันไปครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเออ นี่ดูแจกจริงนะ เออดูได้เลยว่าเพื่อนอ่ะเพื่อนที่มาขโมยไม่ซ้ำกันเลยเออ อุ้ยมีคนให้อาหาร มีคนให้อาหารผมก็ต้องไปเก็บในตัวสำรองของผมเนาะ iOS เอ่อ สามร้อยกว่านะนี่สามร้อยหนึ่งหนึ่ง ไปครับสองตัว หมูโมโหกับ หมูสวิตตี้สไปซี่เออเพราะมีคนให้อาหารไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวมาแจกอีกอืม ถึงไหนแล้วเมื่อกี้เออ ชอบไหนนะ อ่าจับเจ็ดเอ้ย นี่ มีหมูกรอบแดงตัวหนึ่งเอาเอาเลยปะ เอาเลยอะ ขอบคุณฟิลแสนดีนะครับส่งหมูซอมบี้มาให้รับเรียบร้อยเออ นะเพื่อนๆใครมีหมูล้นคอกก็ส่งให้ Kapjor ได้นะครับ Kapjor ยินดีรับและก็ส่งต่อให้เพื่อนๆเออส่งให้เพื่อนๆมาขโมยกันขอบคุณฟิลแสนดีนะครับส่งหมูยูนิคอร์นมาให้รับเรียบร้อย นี่มีหมูช้างมาอีกเออขโมยกันไปเพื่อนๆไปไปไป มีหมูกรอบแดงตัวหนึ่งปะใช่ปะเมื่อกี้เห็นผ่านๆเป็นหมูยูนิคอร์นปะ หมูยูนิคอร์นโบแดงอะน้องๆเออ ดูก่อนเพื่อนๆขโมยไปยัง เฮ้ยมีคนให้อาหารอีกแล้ว เฮ้ย เก็บตัวหลักครับเก็บตัวหลักเอ้ยไม่ใช่เก็บตัวรอง iOS สำรองสามร้อยหนึ่งหนึ่งนะนี่อยู่นี่มา เก็บก่อนหมูช้างเออเพื่อนๆอุตส่าห์ส่งมาให้ ขายทิ้งก็กระไรอยู่ เดี๋ยว ยู ไอ ดี สำรองส่งกลับมาให้ตัวหลักนะ เพื่อนๆที่อยากได้จะได้ไปไปไปเลี้ยงเอาไง ไปเลี้ยงขอบคุณคุณ พงวิทย์ด้วยนะครับขอบคุณคุณอดิศักดิ์นะครับส่งหมูซอมบี้มาให้ขอบคุณมากครับ เออ มามามาใครอีกใครอีก เรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนใครนะครับเออที่มีหมูล้นคอกอยู่แล้วก็ส่งให้ Kapjor ได้นะ เออ Kapjor ยินดีแจกให้ เอ่อผู้เล่นคนใหม่ๆที่เข้ามาเล่นเนาะจะได้มีหมูดีๆจะได้เออมีกำลังใจในการเล่นเกมจะได้สนุกต่อการเล่นเกมนะครับ เออ ส่วน ยู ไอ ดี นะครับเอออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าอยากให้รับเพื่อนก็ทักเฟซ Kapjor มาเลยเออ ขอบคุณคุณณัฐพงษ์มากนะครับส่งหมูโมโหมาให้เออ ผมจะไม่ส่งให้ใครทั้งนั้นนะเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมเนาะถ้าส่งจดหมายอ่ะมันได้มากสุดก็ห้าคนต่อวันใช่ไหมแต่เนี่ยผมปล่อยขโมยอ่ะใครจะขโมยก็ได้เออขอบคุณคุณนิติวิทย์ด้วยนะครับ ส่งหมูโมโหมาให้ รับ เรียบร้อยเออ ยาวๆครับ เออถึงไหนแล้วนะ คือทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันครับรับปุ๊บก็ขโมยไปได้เลยเนาะ ขอบคุณคุณรพีพัฒน์ด้วยนะครับ โอเคคุณพรทิพย์นะครับส่งหมูปักมาให้ขอบคุณมากครับรับเรียบร้อยเออ ขโมยกันไปครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ โอเค วันนี้เปิดซองจดหมายก็พอแล้วนี่อีกตัวนึงไปแถมแถม หมูยูนิคอร์น หมู rainbow unicorn ครับเพื่อนๆโอ้ยอยู่นี้แจกหมู หมูกรอบแดงไปสามตัวเลยนะเออมีใครทันบ้างครับ ใครทันบ้างก็ comment มานะครับเออหรือว่าใครอยากได้ก็ comment มาเลยนะครับพี่ๆน้องๆ เออ ต่อไปต่อไปเป็นการแจกแม่พันธุ์ดีกว่านะ เออ แจกพ่อพันธุ์มาเยอะแล้วแจกแม่พันธุ์บ้าง ใครอยากได้นะดูดูผมมีแม่พันธุ์ก็พอสมควรนะไม่ได้มากไม่น้อย เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ ส่งให้ผมมานี่แหละเออ ไปไปหยิบครับ success ไปดูครับไปดูคอก โอ้โหนี่ขโมยหมูของคุณจริงปะเนี่ย ยังไม่เห็นหน้าเลย เฮ้ย ไม่เป็นไรอีกสักตัวหนึ่ง จะไวเกินไปแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเออใครไวใครได้ครับบอกเลย ช้าอดหมดไม่ได้สักตัวเออบางคนหมดไปสองล้านแล้วขโมยไม่ทันคนอื่น ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยได้ภารกิจเนาะ ไปอีกตัวหนึ่ง อีกตัวอีกตัวอีกตัวแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง เอาตัวไหนดีนะ อืม โอเคตัวนี้แหละ หมูหูกระต่าย หายกระตู่ success โอเค เฮ้ยไม่เห็นอีกแล้วไปอีกแล้วครับอย่าลืมนะครับวันนี้เรามีนัดกันเออเวลาผมได้บอกไปแล้วนะ ไปย้อนดูได้นะครับใครกอมาไปย้อนดูได้เวลาผมได้บอกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกันนะครับตามเวลาเออ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kapjor ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ส่งมาได้นะครับถ้ามีหมูล้นคอกขอบคุณมากครับบ๊ายบาย